เออ เออไอสัตว์เอาอยู่จริง พวกพี่โหดยังไงครับแบกด้วยนะครับ
มึงอยู่เฉยๆมึงนั่งกินข้าวไปเลย เดี๋ยวพวกกู
โอเคได้พี่เดี๋ยวผมไปต้มมาม่าก่อนนะพี่ <laughs> มันบอกมันบอกมึง มันบอกมึงอยู่เฉยมึงนั่งกินข้าวรอได้เลยไอ้
ฝากบอกเพื่อนว่าไม่ต้องเข้ามา เดี๋ยวกูเล่นกันเอง
ไอ้เหี้ยมันมันบอกมันบอกฝากบอกเพื่อนมึงด้วยไม่ต้องเข้ามาอย่าพวกกูเล่นกันเองไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตร
อย่างเหี้ยเลย
โคตรเหี้ย
นี่โคตรปั่นเลยสุด
โคตรสัส
ออกหมดเฉย นอน
Four last operator.
กับดักระวังกับดักคอส เอาแม่ง
ขบวนตายเลยใช่ไหม
เนี่ยบอมดับ
ไอ้เหี้ยเกือบยิงมึง
ดาวนู่นละ
Op four eliminated. Mission success.
แตกสวยพี่สวย
หลัง
อีกหนึ่งสวยครับ
มีคนอ้อมไปมีคนอ้อม
เอาไหม
แตกสวยมากเลยครับ
ดาว สวยพี่ ไปอีกหนึ่ง สวยพี่ ได้อีกสอง สวยพี่ ไปอีกสามแมทธิวตายหนึ่ง
โอ้
พี่ตูนอยากเห็นคนไทย
เป็นเหี้ยมันเป็น
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซลเซียส แรงปืน สามสิบสอง อุณหภูมิความชื้น ยี่สิบสองนาฬิกาปัดขวายิงสว่างผล
อุ้ยไม่กูแหลกไว้สัส
แตก
สวยไปสวย
จบ รีไว้กูที
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำซีเรียลขั้นแรกต้องมีนม ไม่นี่มันอะไรกันเนี่ยนมหมด